อาหารของกุ้งนะครับนี่ อาหารของกุ้งอย่างดีนะครับนี่ เพราะว่าไก่ไข่ก็กินนะครับ ไก่ไข่ก็กินแหน่คือกันครับ แต่ว่าว่าวีก็ ยังไม่ได้เคยเอาให้ไก่ครับ นะครับพี่น้อง ครับ บ่าววีปล่อยไก่ออกมาเล่นครับพี่น้อง อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ มันกันพาพี่น้องมาเบิ่งกุ้งครับพี่น้อง ดูบ่อกุ้งครับ นี่ครับ ต้นผักกระจองครับกำลังขึ้นครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง กุ้งนะครับว่า โอ้ครับพี่น้อง แตกปุ๊ดโดด ก็สิตื่นบาวีแล้วครับผมกุ้ง นี่ครับ นี่ครับขยับปึ๊ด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 นี่ครับพี่น้อง มีรอยออกมาโซ่ตัวก็มีครับ นี่ครับ บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับผม บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยของบาวีครับพี่น้อง เอาเฟื่องลงก็ บ่เป็นอย่างนะครับ เอาเฟื่องนี่ครับลงนี่ครับนี่ น้ำบ่เน่าครับพี่น้อง เพราะว่าก็โอเคครับ มันสิเป็นแหล่ง ที่ลบกุ้งครับแล้วก็ให้อาหารกุ้งครับพี่น้อง มันสิเป็นอาหารของกุ้งพร้อมครับ นี่ครับพี่น้องกุ้ง มันขึ้นมาโซ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ กุ้งฝอยครับผม ขึ้นมาโซ่นะครับ เดี๋ยวบ่าววีลองตักเบิ่งครับพี่น้อง ตักมาข้างๆนะครับว่า มันจะมีกุ้งหลายบ่ครับ ลองดูครับพี่น้อง อึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าววีตักครับ โอ้ จอกแหน่หลายครับผม ตรงนี้ ต้นผักปอดนะครับพี่น้อง นี่อยู่เนาะครับกุ้ง อ๋อนี่นะครับพี่น้อง กุ้งฝอยครับผม มีอยู่ครับ แต่หัน นะครับ ปล่อยครับพี่น้อง มาตักเบิ่งบ่อนี่ครับพี่น้องครับ ตักเบิ่งบ่อข้างๆครับ ว่ามันจะมีกุ้งบ่ครับ ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม ลองตักกุ้งมั้งครับ โดดยังยังยังครับพี่น้อง อ๋อ เนี่ยแดงหลายพดครับ กุ้งบะหมี่ก็บ่ค่อยเห็นครับมันแหน่แรงหลายพด โอ้ได้หลายครับตัวนี้ หลายอยู่ครับ มาพี่น้อง ลอง เบิ่งใหม่ดูครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับพี่น้องเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ โดยที่เราบ่ต้องให้อาหารอย่างมากมายครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันนี่ นี่ครับ หลายอยู่ครับผม นี่ครับ ตักขึ้นมาเบิ่งกันสิครับพี่น้องเอาปล่อยแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับกุ้งบ่ตายแล้วครับ มาปล่อยไม่ตายครับ นี่ครับผม เอามาวีสิเบิ่งครับ เมื่อกี้มองมาวีตักโอ้ครับผม ข้างล่างครับพี่น้อง มองต้นผักกระจองนี่ก็ บ่ธรรมดาครับจุ่มอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง บ่อเลี้ยงกุ้งฝอย เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ โอ้มีทุกที่แล้วครับกุ้ง มีทุกที่ครับ บ่าววีเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผม เลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม ก็พยายามที่สิบ่ให้ อาหารมันครับให้มันกินจอกกินแหนไปนะครับตามนี้ครับ เราก็สร้างแหล่งอาหารให้มันครับผม เลี้ยงอยู่สองบ่อนี่บ่ได้ใส่ออกซิเจนนะครับพี่น้อง บ่มีออกซิเจนครับ แต่กุ้งมันก็ขยายตัวซ่าครับเพราะเพราะบ่มีออกซิเจนครับ แต่ว่าวิกสิ เฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าต้องขยายบ่อกุ้งให้มัน หลายกว่านี้ก่อนครับพี่น้อง ขยายให้มัน ประมาณสี่บ่อห้าบ่อครับผมค่อยใส่ออกซิเจนครับยังคุ้มครับคุ้มกับค่าไฟเราครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดตลอดแล้วครับ ออกซิเจนก็ได้อาจจะเปิดมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ครับพี่น้อง บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับ โอ้แหน่แดงนี่หลายครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับนี่ แหน่แดงครับนี่ เป็นอาหารของกุ้งนะครับนี่ อาหารของกุ้งอย่างดีแล้วครับนี่ เพราะว่าไก่ไข่ก็กินนะครับไก่ไข่ก็กินแหน่คือกันครับ แต่ว่าว่าวีก็ ยังไม่ได้เคยเอาหายไก่ครับ นะครับพี่น้อง ครับ บ่าววีปล่อยไก่ออกมาเล่นครับพี่น้อง ออกมาจากเล้าไก่แล้วครับผม สระอยู่ข้างในครับพี่น้อง อืม ตื่นอย่างเนาะไก่ โอ้ครับ สะหากินครับผม ไก่บาวี เมื่อนี้ปล่อยครับ เอามาปล่อยเล่นครับ เดี๋ยวประมาณ บ่ายๆผมก็เอาเข้าคอกครับพี่น้อง เอาเข้าคอกครับตอนบ่าย เพราะว่าบาร์บีสิลงกรุงเทพครับ ตอนเย็นครับพี่น้อง ครับ โอเคครับพี่น้องครับบาร์บีกับพามาเบิ่งกุ้งครับ เบิ่งไอ้ บ่อเลี้ยงกุ้งนี่ครับ แล้วก็มาเบิ่ง ไก่ไข่ครับที่บาร์บี้เลี้ยงไว้ครับผม มีสองอย่างครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ครับผม นี่ครับผม เลี้ยงไก่ไข่ครับ มื้อเช้าเก็บได้หลายอยู่ครับ โอเคครับผมบาร์บี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากกดติดตามให้บาร์บี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บาร์บี้ทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก๊อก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  ก๊อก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 